สวัสดีครับบรรยากาศเช้ามื้อนี้ แต่เที่ยงแล้วครับผมมากินข้าวครับร้านข้าวต้มสุกี้ยากิครับในอำเภอยางตลาด บ่ได้กินมาหลายมื้อแล้วครับ ตรงข้ามร้านเฟิร์นชิปครับที่เคยซื้อตำปลาครับ ตะกี้นะครับร้านขายตำปลาร้านเฟิร์นชิปที่ผมซื้อตำปลากินตะกี้ครับฝั่งทางพุ่นครับผม เนี่ย ข้ามถนนมาหน่อยเดียวก็เจอร้าน ข้าวต้มสุกี้ยากิแล้ว ครับ วันนี้มาสั่ง ผัดกะเพรารวมราดไข่ดาว โอ้ไข่เหลืองสุกกันนะครับ <laughs> มันสุกข้างนอกข้างในครับข้าวไข่เหลือง ในร้านเราบ่มีคนเสิร์ฟเลยครับยามมื้อแลงมามีแต่แฟนเรามาขายของช่วยครับ แต่ว่าลูกสาวเลาบ่น้องเลา <laughs> บ่ลูกสาวเนาะน้องเลามาขายของช่วยยามมื้อแลงแต่มันก็เว็นเลาขายผู้เดียวครับ นี่มีการเก็บน้ำมันไว้ใช้ต่อ บ่ได้ใส่น้ำมันเลยแม่นบ่ครับนี่แบบนั่นแม่นบ่ การผัดแนวนี้เลยแม่นบ่
บ่แล้วลวกก่อน
อ๋อลวกก่อนเนาะอ๋อ ใส่น้ำมันเข้าไปแล้ว กระเทียมเจียว พริกดิบ ร้านเราได้รับมาตรฐานเนี่ย แบบว่าอาหารสะอาด ครับ ในย่านนี้เลย ได้รับ ติดป้ายของภายใต้กระทรวงพาณิชย์พร้อมนะครับร้านเพิ่น ร้านเราเป็นอาหารที่สะอาดสะอ้านครับ ยามมื้อแลงมาเนี่ยคนมา กินอยู่แล้วบางเที่ยผมมาซื้อยามมื้อแลงนี่ต้องต่อคิวอย่างเดียวแต่มาบ่ทันนี่ก็ 2 ทุ่ม เกือบ3 ทุ่มไป ก็สิหมดแล้วครับเลาขายดียามมื้อแลง แต่ว่ายามกลางวันบ่ปานใดครับ การยามมื้อแลงนี่คน นั่งโต๊ะ สากลากเลยแหล้วแถวฝั่งนั้นนี่เขาเจ้ามานั่งกิน ทั้งในนั้นพร้อม เรียบร้อยครับ เนี่ยมีน้ำ ครับ ผัดกะเพรารวมราดไข่ดาวครับมีพริกน้ำปลา ราดไข่ดาว โดน ครับ อีกกุ้งครับกุ้งครับ ของมักเลย พอเช้ามื้อนี้กินช้าหน่อยครับ <laughs> มากินช่วงมัน 10 โมงเช้า ธรรมดากินได้7 โมง8 โมง นี่ยอมรับว่าพ่อค้าผัดแซ่บอยู่ รสชาติเข้มข้นนัวเลยครับนัวน้ำซอสหอย ใส่ซอสหอย ซอสหอยนางรม อันนี้ว่าจะไป งานไหมขอนแก่นครับงานไหมเริ่มแล้ว เดี๋ยวหาทาคลิปไม่เบิ่งก่อน หากินข้าวในงานไหม เริ่ม ก็เริ่มตั้งแต่วันที่29เริ่ม29มกรา10มื้อ10คืนเนี่ยครับ10มื้อเนี่ย ผู้ใดอยากไปเที่ยวไปเที่ยวได้ครับ จัดไปฮอดเดือนมกจัดไปฮอดเดือนกุมภาน่ะ ผมว่า ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอไซค์เวียบตานี่ประหยัดน้ำมันอยู่ <coughs> ตะกี้ขี่รถเทนา Honda เทนากินน้ำมันโพด <coughs> ธรรมดาว่า ตะกี้ซื้อรถมือสองเนาะ คือสตาร์ทบ่ค่อยติดดี ตะกี้ รถเทน่า Honda เปียกน้ำถืกฝนสตาร์ทบ่ติดเลยต้องรอให้เครื่องมันแห้งก่อน แต่ว่าคันนั้นไปขอนแก่นเติม40 บาทไปฮอดพู้นก็เติมอยู่ รถมอเตอร์ไซค์ Honda เทน่าแต่ว่า Honda Wave ที่ผมขี่ซุมื้อนี้ก็ ไคอยู่ ประหยัดน้ำมันอยู่แต่ว่าไปฮอดพู้น ไปฮอดขอนแก่นอยู่40 บาทแต่ว่า ก็ขี่อ้อมขอนแก่นได้อีกหน่อยหนึ่ง แต่ก็รถ Honda เทน่าแต่กี้ขี่อ้อมบ่ได้ฮอดขอนแก่นต้อง เข้าปั๊ม น้ำมันทันที ไปเติมน้ำมันโลด ไปขี่อ้อมอีกบ่ได้ สิหมดน้ำมันครับ ธรรมดา Honda เทน่าก็กินน้ำมันหลายกว่า Honda Wave อยู่ล่ะ รถสองจังหวะ โอ้แซ่บจนหมดครับ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชม